วันนี้มาเลือกกระสอบแบบไหนฮะ
อ๋อเลือกกระสอบที่สีดำเยอะ
เหมือนกันครับเลือกกระสอบที่สีดำเยอะครับ
กระสอบแบบไหน
แบบเสื้อดำเยอะๆครับ
ดำเหรอ
ดำดำล้วนอ่ะ
ดำสีดำเยอะๆค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่นี่เหมือนโกดังคลอง4นะฮะก็วันนี้มาทำคอนเทนต์จ้ะ แหกกฎฉีกกฎทุกอย่างนะทุกคนบอกว่าจะเลือกกระสอบสีดำเหรอเลือกดำดำดำลูกดำเยอะๆผ้าดำเยอะๆวันนี้นิวขอไม่เลือกลูกดำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะเลือกลูกที่เป็นคะสีนะคะสีเยอะๆจะมาดูกันว่าผลประกอบการของกระสอบนั้นจะเป็นยังไง ตามนี้มาเลยจ้า
Action.
นี่เลยที่อ่านเนี้ยเพิ่งมา เพิ่มอีกนะทุกคนครับ18 ตัว 1,800 บาท มาจ้ะมาจ้ะวันนี้เป็นป้ายที่พี่เพนแนะนำ นะฮะก็คือเป็นป้าย JR เล่นพวกผ้าสีหรือผ้าที่ไม่ได้เน้นดำกระสอบที่น่าจะมีผลประกอบการที่ออกมาแล้วน่าสนใจนะฮะก็จะเป็นป้าย JR คัดน้ำแรกก็คือ18 ตัวก็ 1,800 บาทนะเรามาเลือกลูก JR กันว่าจะเป็นลูกไหน ทุกคน นี่นะฮะถ้าสมมติว่าในอย่างเทคนิคอื่นๆนะถ้าสมมติในกรณีที่เราไม่เน้นเลือกลูกสีดำนะแต่เราก็ต้องเน้นตัวโชว์นะตัวนี้เป็นตัวโชว์ก็คือเป็นมิกกี้เมาส์นะฮะน่าสนใจอยู่ตัวนี้น่าจะหยิบได้ง่ายเพราะว่ากระสอบอยู่แถวที่3ไม่น่าจะยาก แล้วก็ ส่วนอันนี้ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เนอะเพราะเหมือนจะเป็นป้ายเสื้อป้ายทีมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เราเลงไว้ลูกนี้นะฮะเพราะว่ามันมีตัวแรกก็คือตัวโชว์คือเป็นมิกกี้เมาส์นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่ว่างก่อนวันนี้คือวันลงของนะวันลงของก็จะ มีความคึกคักของพ่อค้าแม่ค้านะฮะมาตัดกระสอบมาเลือกของกันเยอะมากๆเลยนะ กระสอบลูกนี้นะฮะก็ได้รับสปอนเซอร์จากพี่เพนนะจ๊ะอันนี้ก็เป็น มือเทพในการเลือกกระสอบเขาบอกว่าที่นี่ถ้าสมมติว่าไม่มีประสบการณ์ต้องให้พี่คนนี้เขาเป็นคนเลือกให้เลยนะจ๊ะ มาทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้เห็นว่า ในกรณีที่เราไม่อยากจะเน้นสีดำเนาะ ก็มาดูกันว่ากระสอบ ที่ไม่ใช่สีดำอ่ะเป็นสีเยอะกว่าโทนสีดำเนี่ยจะเป็นยังไง เย้แต่ไงก็ มีน้องมิกกี้เมาส์ เย้มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
มาฮะมาฮะมาฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะทุกคนเอาตรงนี้เอาตรงนี้ เอาตรงเก้าอี้นี่พี่เป็นไงบ้างลูกนี้
สีเลยอ่ะ
สีเลย
ที่พี่บอกเลือกสีสี
เลือกสีใช่เลือกสีเลย โอเค JR นะฮะ JR ก็จะเปิด คัดหัวน้ำแรกนะ18ตัว 1,800 บาทนี่ทุกคนยังไงเนี่ย ทุกลูกนะฮะคุณจะเน้นสีล้วนเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้จะเน้นดำเยอะก็เป็นไปไม่ได้นะแต่ที่ดูแล้วเนี่ยลูกนี้ ดำน้อย นะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเป็นไงบ้างทุกคนมาลุย มาจ้ามาจ้าวันนี้เราขอฉีกกฎทุกอย่างนะ สิ่งที่เราเลือกเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นตัวแรกตัวโชว์ก็คือเป็นลายมิกกี้เมาส์นะฮะก็เลยคิดว่าอ่ะลูกนี้แหละ อย่างน้อยก็ได้ ขายได้แน่นอนตัวที่แปะหัวตัวโชว์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าป้าย JR ที่ไม่เน้นสีดำ จะเป็นยังไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานขายเนาะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะจ๊ะ นี่ MTV ลายแวน นี่อะไรจ๊ะมี Star Wars ด้วยนะ โอ้อันนี้ถือเป็นเสื้อวินเทจ น่ารักนะ หนังการ์ตูนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าน่ารักอยู่ โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานปักนะงานปักตัวนี้ถ้าสมมติว่าเจอคนที่ชอบนะก็ทำราคาได้ เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็น น่าจะเป็นป้ายดัง นี่นะฮะ กระสอบนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะจากที่เปิดมาเนี่ยก็นิวคิดว่านะอันเนี้ยคุณถ้ามีคุณมีแหล่งขายมีตลาดนัดมีร้านเนี่ย ขายได้ทุกตัว หนึ่งไซส์ XXL สีพื้นโหสีแบบสดสดมากโอ้ ผ้าพื้นเยอะมาก แม่ก็มีด้วยนะจ๊ะทูพาร์ท เห็นไหมยังไง นิวคิดว่าเนาะ สีดำก็ อาจจะได้ลุ้นงานขายได้เยอะกว่า อันนี้เป็นเสื้อทีมเนาะน่าจะเป็นเสื้อทีมก็ถือว่าเป็นงานขายได้นะฮะ วันนี้เราเน้นสัมภาษณ์นะวันนี้เราอยากจะมาเน้นเรื่องคอนเทนต์ว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่เลือกกระสอบดำเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่สำหรับกระสอบที่ไม่ได้มีดำดำเยอะเนาะ โหนี้งานดีฟอนต์ดีขายตลาดนัดได้แน่นอนยกลูกนะฮะ 3,200 คัด18ตัว 1,800 บาทจากนั้นตัวที่19คือตัวละ20เย่เห็นไหมจำคล่องขึ้นใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสื้อฟอนต์ทีมนะก็ถือว่างานขายโอ้อันนี้ลายดี ลายสวยทุกคนนี่เสื้อเด็กเสื้อเด็กอ้าวนี่คือเป็นมิกกี้เมาส์นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นป้าย collab กับ H&M คือดิสนีย์นะฮะไป collab กับ H&M ก็ถือว่า เป็นงานขายได้ คุณอันนี้ถือว่าสวยนะลายดีนี่อุ้ยตายคุณ แมคโดนัลล์ เฮ้ยตัวนี้ สวยนะ สีดีด้วย สีสดอันนี้ลายดีนะจ๊ะงานขายขายได้คุณงั้นอยู่ขอแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่ มีแหล่งขายเนาะออฟไลน์ที่เนี่ยตามตลาดนัดทั่วไปตามตลาดนัดชาวบ้านอะ ยังไงก็ขายได้ คือกระสอบเนี้ยมี ตีไป220 230ตัว หาร 3,000 3,200 เนาะก็จะตกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่ประมาณต้นทุน14บาท โอ้ยคุณไปขาย40บาท40บาท3ตัวร้อย กำไรชัวร์ๆเขาบอกบางตัวก็อาจจะไม่ได้40บางตัวอาจจะขายตัวละ100ใช่ไหมบางตัวขายตัวละ100ได้ อย่างกองเนี้ย เนี่ยกองเนี้ยคุณ ตัวละ100จ้า แล้วที่เหลือนี่ก็40บาท60บาทได้ชัวร์ๆแต่ว่ายังไงคือคุณต้องมีแหล่งขายเนาะ มีติดแบรนด์มาด้วยนะจ๊ะ สี่พื้น อย่างตัวนี้ก็ไปขายตัวละ80บาท หรือ100ก็ได้นะแยกมาอยู่ของดี ของดีอีกแล้วนะ Banana Republic โหอันนี้คุณ อย่างนี้ก็ตัวละ100นะตัวละ100 2ตัว160ก็ได้นะโอ้ยมีลาย เส้นลายเส้นลายกราฟิกลายสนุก อุ้ยอันนี้ลายสวยนะลายสวยนะ โอ้ นี่นะฮะถ้าสมมติว่ามีป้ายติดแท็กกระดาษเงี้ยมาอยู่เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นงาน dead stock นะไม่ผ่านการใช้งานเลยอุ้ย นิกกี้เหรอ คุณพระ นี่สีพื้นมีนิกกี้มาด้วยนะฮะทุกคน US Polo โอ้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นป้ายแบรนด์นะ สวยนะ ใกล้แล้วทุกคนเหลือแค่นี้ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียวก็เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเรา มาสรุปผลประกอบการกัน สักหน่อยมา
อะไรครับ อ๋อไลฟ์สดเหรอสวัสดีครับ
<laughs> คลิปที่แล้วนะคุณก็ไปดูได้นะจ๊ะเรา ไปแบบว่าไปดูแบบกระสอบ Vintage 72นะจ๊ะ72ไม่ใช่ AA นะจะเป็น Lax 72เป็นตัวที่โชว์นะก็เป็นป้ายมิสดี้ ปี 2000 เนาะแต่ว่าผ้าเนี่ย ผ้าก็จะเป็นลักษณะเหมือนผ้าสามเนื้อป่ะ
เนื้อ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นผ้าแบบ50ถอดมุ้ง
อ๋อผ้าถอดมุ้งแต่เป็นรุ่นใหม่
ใช่ครับคือมันจะเป็น detail ที่เขาทำขึ้นมาเลย
อุ้ยอันนี้คุณ เป็นป้ายงาน Adidas รุ่นเก่า จบเรียบร้อยนะฮะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาสรุปผลประกอบการกันนะจ๊ะ ทุกคนอันนี้คือป้าย JR นะ หลังจากที่นิวได้ เปิดที่เราจะเน้นโทนสี มากกว่าเนาะไม่ได้เน้นดำ รับรองได้คุณพวกนี้คุณขายได้กำไรแน่นอนนะกระสอบก็คือ 3,200 บาทประมาณ 220-230 ตัว คุณขายได้เกินทุนแน่นอน นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะพี่เพนเนาะ
ค่ะ
สำหรับป้าย JR เนาะวันนี้ที่พี่เพนให้สปอนเซอร์ในการลองทดลองเปิดแบบที่ไม่ได้เน้นโทนสีดำ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ผลประกอบการคิดว่าถือว่าโอเคเลยนะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีตลาดนัด
ใช่ใช่
มีแหล่งขาย
ใช
นะฮะเพราะว่างานทุกตัวเนี่ยเมื่อหารเฉลี่ยกันมาแล้วเนี่ยตกตัวละ
่
14 บาท
14 บาท
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเป็นขายเนี่ยคือคุณอาจจะไปขายได้ตั้งแต่50 60 80 100 120 150 ถึง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
200 เนาะก็ขายเกลี้ยงเกินทุน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
3,200 เนาะ
ไอ้ที่แนะนำป้ายนี้เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกแล้วก็คุณภาพมันได้ถูกกว่าป้ายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เป็นที่ลองทดลองเปิดดู
ใช่ใช่ ได้แต่ยังไงสรุปว่าถ้าสมมติว่า จะเลือกงานหัวเดือดหัวล้านก็ต้องสีดำ
ใช่
นะแต่อันนี้คือเป็นการทดลองถ้าสมมติว่าคุณดูแล้วคุณชอบที่อยากจะขายได้ทุกตัว
อืม
ก็ยกไปเลย
ใช่
เนาะถ้าสมมติว่าคุณอยากจะมาเปิดหัว ป้ายอื่นก็เน้นสีดำล้วนอันนั้นก็จะใช้หัวเดือดหัวลั่นแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่
โอเค ยังไงก็ คุณไปดูคลิปที่นิวแปะไว้ได้นะที่นิวมาสัมภาษณ์พี่เพนก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับกระสอบที่โกดังคลองสี่นะว่าเปิดกี่ตัวคัดหัวกี่ตัวยกกระสอบเท่าไหร่
ใช่ ใช
นะฮะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเดิมอยู่เนาะ
่ เหมือนเดิมพี่
สำหรับยกกระสอบ
หนึ่งปี
1 ปีนะ
ลดให้อยู่
ลดไปกระสอบละ100 บาท
ใช่
โอเคนะยังไงก็
หนึ่งปีเลย
ติดตามที่เพจคลองสี่ได้เนาะก็จะรู้ความคืบหน้ารู้ผลรีวิวของประกอบการ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ป้ายต่างๆจากลูกค้าเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่เพนมากนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นิวขอบคุณค่ะ
โอเค ถ้าชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรนะฮะต้องติดตามนะฮะว่านิวจะไปตลาดไหนตลาดนัดโกดังไหนในประเทศไทยรับรองนะฮะไม่พลาดสิ่งดีๆที่นิวจะนำเสนอแน่นอนวันนี้ไปละบ๊ายบาย